บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ท่านทราบหรือไม่คะ ว่าของขวัญที่มีค่าที่เราให้ได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนควักกระเป๋าเลยแม้แต่บาทเดียว สิ่งนั้นคือ ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็คือรอยยิ้มนะคะ รอยยิ้มเป็นการให้ที่ง่ายง่ายที่สุดเลยนะคะ เป็นการให้ที่ง่ายดายในทางศาสนาอิสลามนะคะ กล่าวว่าการให้ในทางศาสนาอิสลาม ไม่ใช่แค่ภาษากาย แต่การให้เป็นภาษาสากลที่ทุกภาษาทุกชาติทุกศาสนาเข้าใจ เพียงแค่เราส่งรอยยิ้มให้กันนะคะ การให้รอยยิ้มเป็นซอดะเกาะฮ์เป็นซอดะเกาะฮ์ที่ง่ายมาก แล้วก็เป็นซอดะเกาะฮ์ที่เราทำได้ทุกคนนะคะ เอาละค่ะ ดังหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอัตตัมมิซีนะคะ เป็นลำดับที่ 1956 นะคะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่าการยิ้มของท่านให้แก่พี่น้องของท่าน ถือเป็นซอดะเกาะฮ์สำหรับท่านนะคะ อันนี้เป็นหะดีษบทนี้ที่ทุกคนสามารถให้กันได้นะคะ และอีกหะดีษหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ การยิ้มเป็นหนึ่งในการซอดะเกาะฮ์ท่านนบีก็เป็นผู้หนึ่งที่ให้รอยยิ้มสำหรับซอฮาบะห์ได้อย่างมากมายนะคะ ท่านอับดุลเลาะห์บินอัฏฮาริสบินยักอินนะคะ ท่านได้กล่าวว่า ฉันไม่เคยเห็นผู้ใด ยิ้มมากไปกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บันทึกโดยอัตตัมมิซีนะคะ เป็นหะดีษซอฮีฮ์เหมือนกันนะคะที่ท่าน อย่างเอวาทำงานศาสนาแล้วก็เรียนมาที่สันติชนนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ร่วม 15 ปีได้เห็นชายผู้หนึ่ง ชายคนนั้นได้เดินมาที่สันติชน อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรายิ้มกันไปก่อนนะคะ <laughs> เรามายิ้มกันไปก่อนนะคะ เอาละค่ะ เล่นด้มกันไปก่อนนะคะ ยิ้มนะคะ ไม่ว่าจะผิดพลาดประการใดอะไรก็แล้วแต่ อันทำดุลิลละ แล้วก็ยิ้มนะคะ ก็เอวามาทำงานที่สันติชนก็ร่วม 11 ปีนะคะ ได้เห็นชายผู้หนึ่งนะคะ ได้เดินมาที่สันติชนนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ท่านมีรอยยิ้มมาให้กับพวกเราที่น้องสันติชนนะคะ และรอยยิ้มของท่านมีให้เรานะคะ เป็นแบบอย่างที่ท่านนบีมูฮัมมัดได้ทำไว้นะคะ อันนี้เป็นการให้ความอบอุ่น ให้ความศรัทธา ให้ความรัก และความสามัคคีนะคะ ทุกคนก็เห็นกันอยู่นะคะ ว่ารอยยิ้มเรามีให้กันนะคะ และทุกวันอาทิตย์พวกเรา ก็นับเวลารอเพื่อที่จะมากอดกัน มาให้ความอบอุ่น ความรัก ความเมตตานะคะ บางคนเราไม่รู้หรอกว่าระหว่างนั้นชีวิตของเราพบเจออะไรในระหว่างสัปดาห์ ในระหว่างวัน ชีวิตเราอะบางทีเราไปเจออะไรเรื่องราวอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ บางทีเราไม่ทราบว่าคนที่เขายิ้มให้เราอะค่ะ ในใจเขามีอะไร เขากำลังทุกข์ เขากำลังเศร้าหรือใด ๆ แต่ว่าคนที่เขายิ้มให้เราอะค่ะ เขายิ้มจากใจจริงที่เขาอยากให้เรา แต่ตัวเราเองก็ควรจะยิ้มให้เขาด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกท่าน ก็ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะยิ้มไปให้กัน รอยยิ้มเป็นสะพานแห่งเมตตา ให้รอยยิ้มเชื่อมต่อความสัมพันธ์ ให้รอยยิ้มเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความหวังดี ให้รอยยิ้มเป็นแสงสว่างสำหรับผู้ที่สิ้นหวัง และให้รอยยิ้มนั้นเป็นแสงแห่งความเมตตาของอัลเลาะห์ความสดใสที่เรามอบให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็บางครั้ง เพราะบางครั้งอะตัวเราเองอะเราไม่รู้เลยว่าเราเองอะก็กำลังประสบปัญหาอยู่เช่นกัน แต่ทุกครั้งที่เรายิ้มให้เขาอัลฮัมดุลิลละห์อัลเลาะห์จะให้เรามากกว่านั้นนะคะ พร้อมหรือยังคะทุกท่าน วันนี้นะคะ ตามเอวามาค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ รบกวนท่านหยิบโทรศัพท์ของท่าน เปิดที่โหมดกล้องถ่ายรูปนะคะ ขอบคุณในความร่วมมือนะคะ ค่ะ ท่านคณะกรรมการค่ะ ตรงหน้าโต๊ะของท่านนะคะ จะมีคำว่าสมายนะคะ จะมีคำว่าสมายท่านหยิบขึ้นมานะคะ จากนั้นพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ เริ่มนะคะทุกท่าน ยิ้มให้กับคนในนั้นสิคะ ลองยิ้มดูสิคะ ท่านเห็นไหมคะ คนในนั้นยิ้มตอบให้กับเรา เห็นไหมคะ เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับตัวเราเองแล้วใช่ไหมคะ อันดับต่อไป ลองหันไปด้านขวาค่ะ ยิ้มให้กับคนด้านขวาสิคะ ลำดับต่อไป ยิ้มให้กับคนด้านซ้ายค่ะ ลำดับต่อไปนะคะทุกท่าน ขอเรียนเชิญมองไปที่กล้องของบางสันนะคะ เราจะยิ้มไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน 3 4 ชีส 3 4 สมาย โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เมื่อเราพร้อมแล้ว เราให้รอยยิ้มกับทุกคน ไม่ว่าจิตใจเราจะทุกข์หรือเราจะมีปัญหาใด ๆ ให้เราจำไว้รอยยิ้มเราจะทำให้จิตใจเราสดชื่นขึ้นมานะคะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ เมื่อเราให้รอยยิ้ม อัลลอฮ์จะให้เราด้วยเมตตาค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เอวาฟาติมะฮ์ ฤทธิเดช